สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าร้านหนังสือแล้ว ไม่รู้ว่าข้างใน จะมีของอยู่หรือเปล่านะ แต่มองจากข้างนอกแล้วเห็นมีหนังสืออยู่ เดี๋ยวหาทางเข้ากัน เดี๋ยวทำ quest ด้วย แต่รถพวกนี้โดนเปิดไปหมดแล้ว แต่ร้านหนังสือยัง สะเดาะดิ รออะไร หิวด้วยแหละ หิวอาหารด้วย เดี๋ยวนะ หนังสือ นี่ไง ยังไม่มีคนรูด ก็ขอหนังสือบ้างก็ได้ นั่นแหละ หมดแล้วเลย หนังสือมัดโอย ปืนพก หมด ไม่มีละ มีโดนรูดไปแล้ว ทันไหมเนี่ยถ้ารับ quest เรา หาที่ต่อสู้แดงเดือดจะทันไหม เราสู้ในบ้านหลังนี้เลย ลองดูครับ quest tier 4บุกเดียว กระบอง มันรู้สึกกระตุกกระตุก ผีเยอะเลย ยืนนิ่งอยู่ ดอกเดียวเลยไหม ตัวเดียวไหม น่าจะตัวเดียว ลูกธนูไม่คืนให้ด้วย อาหารขอกินไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้หิวมาก stamina มันจะไม่ฟื้นฟู นี่คือดิน มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ ไม่น่าจะมี ไอ้มัน ขอแบบอาหารสำเร็จรูปได้ไหม แล้วอิ่ม ไม่มีอะไรละ กองอาหาร อาหารกระป๋อง หนังสือมอดเรียนมา นั่งกัน เยอะเลย ไปเก็บทีละตัวอ๋อ รู้ตัวเฉย รู้ตัวอย่างนี้ก็ต้องลูกซองเลยนะเรารีบทำเวลา เดี๋ยวกระตุกกระตุก ลุงเบิ้มใจเย็นนะครับลุงไซ เข้ามาในตัวเมืองแล้ว มันรู้สึกกระตุกยัง สองละ เฮ้ยยิงไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่โดนไม่พอตีไม่โดนอีก เอ๊ะ ลูกซองมากินก่อน ผมรีบเดี๋ยวหาที่ต่อสู้ไม่ได้ หมด ทางไปต่อ มันจะเป็นทางนี้ นี่เรามาสู้ตรงนี้ก็ได้นะเอาจริงขึ้นแดงเดือด ทำบล็อกกันแล้วก็ตี โอ้ ซอมบี้วิ่งมา บอกเลยปืนแรงมากลูกซอง ที่เหลือไม่มีอะไรแล้ว ทางไปต่อคือทางเส้นนี้ โน เด็ดหัวมันซะเอา อย่าส่งเสียงอย่าส่งเสียง หิวอีกแล้ว เพิ่งกินไปเมื่อกี้หิวอีกแล้ว ลูกหนู ตื่นมา เหมือนมีอะไรบินอยู่บนหัวนกหรือเปล่า ในห้องน้ำ ปิดประตู มีคนทุบกำแพงอยู่ กินอาหาร วิ่งมาดูแล้ว ทุบเขาทุบเขา ปักเขาไปก่อน เอ้ยทำไมรถน้อยจัง มีดไหม ติดสถานเลือดไหลไหม ติดเลือดลดลงเลือดลดเรื่อยๆ แทงไข่มัน เข้ามาไม่ได้สิหัวติด เลือดไหลตายนะเพื่อน หนังสือ เรียนไป หมดละ ลงข้างล่าง มีคนรู้สึกตัว แทง เลือดไหลไป อย่ามากวนดิ กำลังสู้กันอยู่ ห้องนี้มีอะไรกระเป๋า รู้สึกกระตุกกระตุกแล้วเนี่ย มองละ ทันไหม น่าจะทันแหละ หนังสือไม่ได้ได้กระดาษมั้ย หนังสือใบมีด สดน้ำสักหน่อย กินเผื่อไว้ก่อน อ่านหิน กระดูก ดูเยอะจังครับ ผมไม่แท้ โอ้ สองทีนั่ง โอ้ พุ่งมาจากไหนเนี่ย กำลังดูว่าเวทไปทางไหน ล็อก น่าจะไม่ใช่น่าจะลงล่าง อ้าว หัวโผล่หัวโผล่ อีกตัวหนึ่ง น่าจะอยู่หลังเคาน์เตอร์ สวัสดีครับ มีคอลัมน์ มีแต่กระดาษ ไม่ได้หนังสือเลย น่าสวยนะ เดี๋ยวดูข้างหน้าก่อน หนังสือเกี่ยวกับอาหาร นี่เครื่องมือช่าง นี่ลูกซองเรียนสายเราอยู่แล้ว ปืนพก ช่าง กระดาษ กระสุนเจาะเกาะเรียนไป ฝาเริ่มร้อง จะแดงเดือดแล้ว อีกไม่นาน อ๋อลุงจอน ตีประตู ตีดิ บอกให้ตีประตูไอ้ลุง ไม่ยอมตีเฉย ช่างเรียนไป สายมีดชุดเกาะเก็บ นี่นะขวาน สรุปไม่มีใครทักมานะครับ ถามเพื่อว่ามีใครรับแดงเดือดไหมเงียบเลย เพื่อนบอกว่าทำที่ต่อสู้ไว้อยู่ แต่ก็ไม่เห็นชวน เดี๋ยวรับคนเดียวก็ได้ ในห้องน้ำ มีคนอยู่ไหมไม่มี รู้สึกซอมบี้มันจะน้อยๆนะ ลุงจอน ทุบไหม ไม่ทุบไม่ทุบ ไม่ทุบก็ยิง ไม่มีของเลยเหรอ หนังสือก็ หนังสือมอดทำอาวุธติดไฟ ได้มอมาเพิ่มกับหนังสือทำอาหาร มีตัวกอลัมน์นอนอยู่ ไม่เห็นหัวมัน ยิงอกมาแล้ว แล้วไปไหมตรงนู้นเพื่อน สองตัว ตัวธรรมดาไม่ได้กลัวเลย ใช่ไหมครับ ตีเบิ้ลตีเบิ้ลตีเบิ้ล เจ๊ ไปหลบไป มีอาหาร ขออาหารสักหน่อย เสียเงินซื้ออาหารมากิน180 180เลยนะ นี่คือห้องอะไร ห้องอาหารหรือเปล่า เดี๋ยวนะเป็นห้องเอาไม่ใช่นี่หว่าห้องที่เราเดินผ่านมา ลูกธนูคืนมา กองหนังสือ ลูกซองเรียนไป ไปรีบเคลียร์ ลุกไหมครับ มีใครจะลุกมาไหมครับมีใครต้อนรับผมไหม หนึ่งตัว สองตัว ลุง ต้อนรับกับเขาด้วยเลย เดี๋ยว ในกระเป๋า ลุงบังกระเป๋าผม นี่ เก็บมา ไม่มีอะไรใช่ไหมตรงนี้ หนังสือ เรียนไป เวทก่อนขึ้นแดงเดือด ต้องรีบ ข้างใน เจ๊แค่คนเดียวเหรอ อย่างมือเจ๊ ขึ้นมาทำไมเรา ไม่มีอาหาร ตู้น้ำที่รื้อแล้ว ตู้น้ำที่พังตู้น้ำที่พังแล้ว ซื้อกัน ขาดแคลนอาหารมากตอนนี้ ทางไหนต่อ ใช้กระสุนมาเพิ่ม ทันไหมเนี่ยแดงเดือด ไม่ทันก็ต้องทันแหละ ตัวซอมบี้ ที่ ยิงปืนไม่ออกเมื่อกี้ ยิงออกไปนัดหนึ่งแล้วอีกนัดที่สองยิงไม่ออก เร็ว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  ยังไม่จบ quest แล้วครับ เคลียร์พื้นที่ เราไปต่อทางไหน ตามท่อเลย ท่อไปทางไหนทางนี้ สวัสดีครับ ข้างหลังอีกตัว เล็งหัวจะ ลงกระสุน แล้วก็ทางไหนอีกข้างบน มีใครอยู่ไหมครับรีบออกมาหน่อย ไม่มีใครอยู่เลยเหรอแถวนี้ ห้องนี้ ล็อก มีที่เราขึ้นมา เดี๋ยวมีไฟส่องให้ไปทางโน้น ดูอีกแล้ว จัดไปสัก2กระป๋อง กระตุกกระตุกเริ่มนวงนวง ใครมีใครตกลงมาไหม ยา เยอะเลยตรงนี้ ถอยกลับ ประตู ข้างในนี้ก็มี ถอยก่อน จัดยาอีกพีสักขวดไหม ไหนๆก็มาด้วยละ3ขวด จัดมาสักขวดหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตัวออก ไปไหนละ ข้างล่างข้างล่าง ไว้เนี่ย เลือดมันยังขึ้นอยู่นะ ตายหรือยัง ไม่เป็นเลือดของเรา สัตว์หลังเนี่ย มีใครทักเลยไหม ไม่มี ห้องของนิดเดียวเอง จัดมาหนังสือคุยได้กระบองไฟฟ้าด้วยนะ เนี่ยกระบองไฟฟ้า เอ๊ะรีบไปรีบไปรีบไป กลับไป trader แสดงว่าเคลียร์หมดแล้ว หนังสือขอหนังสือ เบิ่มเบิ่ม ไม่เบิ่มเลย ทันไหมแดงเดือด ปลดล็อกตู้อีก มีอยู่4อัน ขอให้ได้นะครับไม่ได้ต้องกลับมารื้อเนี่ย เหลืออีกอันเดียว ไม่ได้ เท่าไหร่นี่ 7,500 ว่าน่าจะไม่ทัน ต้องสู้กับซอมบี้ก่อนขึ้นแดงเดือดก่อน ค่อยกลับมาเอา ต้องมานั่งเคาะ อีกระดิษ เราไม่ได้เอาฮีเตอร์มาด้วยดิ ด้วยจะสู้ตรงนี้ดิ ใช้ปืนในการต่อสู้ลองเลย จัดมาคืนแดงเดือด ทำที่ต่อสู้กัน เป็นปูนไป ปูนได้แค่อันเดียว โอเคครับ น่าจะสู้กันตรงนี้แหละ น่าจะได้ <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่ยากใกล้จะตายค่อยออก อย่าอีพีเราเหลือ2 ขวด รอดูก่อนว่ามันจะขึ้นมาไหม อย่าไปตีข้างนอกดิเพื่อน เนี่ยเปิดประตูให้แล้ว มีหมา อุตส่าห์เปิดประตูให้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้อันตรายนะเนี่ย กันไว้ก่อน เผื่อมันวิ่งเข้ามา มาฝั่งนี้จริงด้วย และทำทางให้ขึ้นแล้วไม่ยอมขึ้น มาฝั่งนี้เฉยกินยาก่อน มียา ไหนวะ เอ้ายา นี่ไง ลูกซองนะครับมาเข้าไป มา หมดแล้วเหรอ ไม่น่าหมดนะ 7 วันอันตราย อย่าตกลงไป น้องหมา ไม่เห็นเยอะเลยซอมบี้ หมา4ตัว เสียน้ำยาอีพีไปเฉย <laughs> หมาไม่เยอะครับหมาแค่นี้เอง เริ่มได้ยินเสียง มาละไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เขารู้ กลับเข้ารูเดิม มา ตรงนี้แหละโอพี ทำทางให้ขึ้นฝั่งนู้นเสียมาทางนี้ ยืนคอสั่นอยู่ เห็นไหมครับมาฝั่งนี้ไหม อย่าตีท่อ มีพวกนกมาด้วย ไปทางไหนไปทางไหน ไม้กระบองก็ได้ อ้าวอ้าวพี่ฉลาดเลยขึ้นมาได้ นกมันพยายามตีผมอยู่มันตีไม่ได้แล้ว อ๋ออยู่ๆก็บักเฉยผีไม่ยอมวิ่งวิ่งอยู่กับที่ นะอยู่ตรงนู้นนะต้องไล่ยิงเอา อะไรวะเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะคนเยอะเกินไปผีมันก็เลยบัก โอเคครับผมอย่างนั้นสำหรับ 7 Days to Die นะครับขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ใน อัปเดตหน้าดีกว่า 1.0 นะครับน่าจะต้องเริ่มเล่นใหม่กันหมดเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เล่นไม่จบ ถ้าจะเล่นให้จบจริงๆก็น่าจะนานอยู่ ก็เลยตัดสินใจว่าจะรอ 1.0 เลยดีกว่านะครับ เพราะมันมีการอัปเดตกราฟิกใหม่ ตัวเกมใหม่ด้วย ไม่ว่าถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามให้กันหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่อัปเดตหน้านะครับ 1.0 แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ